ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทั้งหลายพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายครับท่านท่านทั้งหลายครับมื้อนี้ผมทนงชัย พาเที่ยวได้เดินทางมาฮอด <coughs> ดงเมียงหรือว่าหรือว่าเมียงใหม่อำเภอกุมภวาจังหวัดอุดรธานีพี่น้อง มาฮอดวัดนคร วารามนะครับ วัดนครวราม ครับพี่น้อง ซึ่งตั้งอยู่ในดงเมียงนะครับหรือว่าตำนานเพิ่นบอกว่า หนองหาน กุมภวาปีเมืองน้ำตาล อุทยานวานรดอนแก้วพุทธสถานหนองหานสายธารแห่งชีวิตว่าซั่นเพิ่นว่า งามบ่พี่น้อง ครับงามบ่ครับ มี สถานนุนุนุธูปที่งามมากพี่น้อง สวยงามมากครับ ครับ เบิ่งเอาครับพี่น้องงามคักบ่ ครับตั้งอยู่เมียงใหม่เด้อพี่น้องอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีนี่ศาลาพันห้องเพิ่น พี่น้องเบิ่งศาลาพันห้อง งามลื่นล้นบ่ศาลาพันห้องพี่น้อง งาม แล้วก็เขตสถานเพิ่นก็งามนะครับ งามไปเบิดทุกหม้องนะครับพี่น้อง มีสิ่งสักการะ สักการะบูชาอยู่มากมายนั่นคือประตูเข้า พี่น้อง มันก็ประตูเข้าก็เลี้ยวไปเด้อครับ ประตูเข้าสองทางสองด้านนะครับพี่น้อง ครับ <coughs> แล้วก็มีโบสถ์วิหารที่งามอีหลีอีหลอนะครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นสถานที่กว้างขวางใหญ่มากนะครับ นะครับ นี่คือ องค์ <coughs> พระพุทธรูปปู่ ที่สวยงามนะครับสี สีขาวทองนะครับพี่น้อง นี่ ครับ หลวงพ่อทันใจครับพี่น้อง ตั้งแต่งานอยู่อันนี้ก็วิหารแก้วเพิ่น พี่น้อง ติดต่อกันเลย เป็นวิหารแก้วที่สวยงามมาก หรือว่าโบสถ์นั่นล่ะพี่น้อง อันนี้เป็น ต่อมานี่เป็นภาพจำลองนี่พี่น้องเป็นภาพจำลองอดีตวัฒนธรรม แล้วก็ สิ่งสักการะบูชา แล้วก็พระธาตุ นะครับพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งมุมนี้พี่น้องผมพาเบิ่งมุมนี้ ของดี เมืองหนองหานนะครับตำนานหนองหานผาแดงนางไอ่ นี่ครับแม่นเบิดนะครับพี่น้อง รวมกันอยู่นี่เบิดพี่น้องมาเบิ่งเด้อครับเด้อถ้ามีโอกาสให้พี่น้องมาเบิ่งครับ งามบ่พี่น้อง ครับ ครับ งามงามลื่นล้นพี่น้อง ตอนนี้ก็ หลวง พ่อทันใจ แล้วก็วิหาร พี่น้อง งามมาก ครับ มื้อนี้ผมได้เดินทางมาฮอดเนาะครับก็เป็นบุญข้าวสากเพิ่นพอดี ชาวบ้านชาวเมืองเพิ่นก็มาเฮ็ดบุญข้าวสาก เหลียวลงไปทางฝั่ง กำพู้นนี่พี่น้องผมนี่ส่ายกล้องเข้าไปเด้อพี่น้องประตูทางเป็นแม่น้ำหนองหานนี่พี่น้อง น้ำหนองหานตัวนี้ให้ว่าขึ้นคักเนาะครับไหลต่อไปลงลำปาว ครับพี่น้องเบิ่งดูครับพี่น้อง ทางหน้าผมนี่ นะครับเป็นเดินอยู่นะครับ สาธุพี่น้องคลิปนี้ครับ แค่นี้เนาะครับเนาะสวัสดีครับ